ขอเดือดเดือดอ่ะไม่เอาบอดอ่ะ
ขอเอาแชมป์ได้ไหมครับ
ได้ครับ เอากี่ชามอ่ะ
แชมป์แชมป์ไม่ใช่ชาม
เอาก็ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ไง
โถเอ้ย ลง
ไม่เป็นอ่ะ
ลงโบสถ์นะ ลงโบสถ์นะครับ
มึงไม่เป็นอ่ะเพื่อน
มุกห้าบาทสิบบาทก็ยังเล่นนะเพื่อน
เอาฮาช่วงนี้เครียดลุงตู่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวช่องกูบินเพื่อน
ช่องอะไรวะเพื่อน
ช่องคลอด
แหมเดี๋ยวมันทางของเขา โหแม่งบทเยอะว่ะฮัลโหลเพื่อน
เยอะว่ะ ออกเถอะ
stream อยู่เหรอ
เออ เฮ้ย
ไหนดูดิเพจไหนวะ
หัวมึงมีนะเบอร์สาม
ถ้า เราเป็นเพื่อนคู่หูกันเราคงได้เล่นด้วยกันนะ บ้านกูไม่มีปืนเลยเว้ย เอาเรื่องเว้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย ไอสัตว์ดีนะไม่โดนไอ้เหี้ย ลูกซองเกือบไปแล้วไอสัตว์
พูดดีๆเด็กดูเยอะนะ
มาลากูแล้วเพื่อน
เฮ้ยหลัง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  กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
กำลังกำลังขึ้นมา
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่น่าปีนเลย
เดี๋ยวสามหน้า
โอ้ยไม่ทันอ่ะมันก็ตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ตายพอดีเลยดูดิเนี่ย
กูไม่น่าปีนเลยถ้ากูไม่ปีนนะ ฆ่าตัวเองไปแล้วก็ไปเล่นด้วยกันไปเดี๋ยวกูเชิญไป
กูแล้วเหนื่อยใจกับมึงจริงกูได้คูณแปดแล้วเนี่ยไอ้แม่เย็ด มามาชนมาสัตว์เอ้ย ชนมาเลย
มึงเปิดเชิญนะ
ลงทุนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย